องค์พญาเจ้าเวหา ฤทธิกล้านามพุทโธ
สีสีม่วงนะคะ ที่ยืนอยู่หน้าสีม่วงเอ่อได้เรียนหลบนิดนึงนะคะ น้องๆมองไม่เห็นนะลูก
นารายณ์ที่ ผู้เป็นจิตเดินหน บนเว
เดินเบาๆนิดนึงนะคะ
หา
ชุดสีแดง
มีอำนาจเรื่องพลังแรงฤทธา แม้นหากองเทพศา ก็มิ เกรง ขอ อัญเชิญมโนน้อมด้วยดวงจิต กายวจีเป็นนิจ พิษ สะเพง บารมีจงปกป้องพ้องข้า อิง ให้องค์ครุฑ จงเล็งเห็น ด้วย พระญาณ
นับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แกนสามสี่ตึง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 ให้พระกรรมแมวนำลำฟ้อนวิงวอนไหว้กระดาษหาจะเป็นพยานหนึ่งสองสามสี่ขอให้ลูกมีชัยด้วยจิตวิญญาณให้เสียงหวานหวานหาหูคนฟังหนึ่งสองสามสี่ให้มีชื่อเสียงที่ไว้บ้องให้ลูกน้องๆที่ขับผ่านชื่อเสียงไกลๆก็มาว่าให้ลูกเชี่ยวชาญในการแสดงห้าหกเจ็ดนับหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกเจ็ดโซเอ็นพลเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสามสี่ห้าเจ็ดเชียร์ ปินตะนิยายในตำนานถูกเล่าขานตกทอดตลอดปรัมปราหาสิ่งแท้จริงใดอยากบอกได้เรื่องเล่ากล่าวมาอามนุษย์สุสัตดาพยาครุฑทรงเป็นบุตรฤาษี กลายเป็นคนบนนกหกนภาใต้ทั่วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่กลัวใคร เฮ้ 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 พวกเราสีแดงพร้อมเชียร์ นะ อยู่รอชิดขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ศักดิ์ศรีของข้ายิ่งใหญ่ ให้เกรียงไกรตลอดกาลผู้ใดมารุกรานข้าจะเผาผลาญมันให้สิ้นไป สีแดงของข้า ไม่หวั่นเกรงหวั่นผู้ใดหกเจ็ดแปดเอ้าเลือดเลือดเลือดของเรานั้นมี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 สีแดงเข้มข้นไทยไทยไทยมาลำประจนคงคงคงไม่พ้นคนไทย คงคงไม่พ้นคนไทยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลือดอมสคือฐานการศึกษา รวมงาน ผู้ศักดิ์ศรี สีฟ้าขาวเรารู้สามัคคี สร้างคนดี เพื่อชาติไทย ที่ได้มาเรียน มาพักเพียรด้วยความหันษา คำนับในถิ่นที่ไร้เพลาหลายปีหนักหนาศึกษาร่ำไป รักษาชื่อระเบือเรือเรื่อง งามแต่เรือนเกียรติก้องยิ่งใหญ่พระแม่มารีที่นี้กว้างไกลจะอยู่แห่งไหนรักใคร่บูชาหน้าที่จัญญารักษามารยาทพระนงองอาจอดทนอุตสา ภาคเพียรเพียรอ่านมานะนำพาภูมิใจนักหนา ฟ้าขาวชาวเรา
หมดเวลาครับ
หมดเวลา พอ